ควงไปสวีทกันที่ไหน
ปีใหม่ถ้าปีใหม่ตรงๆอะครับคงต่างคนต่างไปทำงานก่อนฮะหลังปีใหม่เราค่อยไป
เราวางแผนว่าจะไปไหนคะวาง
ค่ะ
ไป
ไปเที่ยวค่ะไปเกาหลีค่ะ
ไปเที่ยวกันครับไปเกาหลีกันครับ
ไปกี่วันครับ
วางแผนจะไปนานเท่าไหร่คะ
ไปประมาณ
5 วัน
5 วันครับ5 วัน
ทำไมจะไปเกาหลีอะ
ทำไมเลือกไปเกาหลีนี่ครับ
อยากไปค่ะคือแบบเป็นประเทศที่เรายังไม่เคยไปแล้วก็แบบเป็นแฟนเกาหลีเหมือนกันเพราะว่าเราดูซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเพื่อนๆก็อยากไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไหนๆก็รวมตัวกันไปพร้อมกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ไปกันเยอะไหมคะ
ไปกัน
10 กว่า
ไปกัน22 คนมั้งครับ ใช่ครับไปกัน22 คนคือทั้งกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มเพื่อนผมอะไรครับไปด้วยกันหมดเลยแล้วก็มี ผู้จัดการกองไปด้วย
ใช่
เยอะขนาดนี้จะมีโอกาสสวีทกิ๊กกิ้วกันเปล่า
นะฮะ ก็อาจจะมีบ้างครับเพราะว่าจะไปเล่นสกีกันจะไปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีบ้าง ค่ะ
พี่อาร์ตทริปนี้จะขอแต่งงานเลยไหมครับพี่
โอ้โห
ฮะ
ทริปนี้จะขอแต่งงานเลยไหม
ยังดีกว่านะครับไปเที่ยวสนุกสนุกก่อนดีกว่า ฮะ
จากแบบว่าไปคล้องกุญแจเพื่อแบบว่าเป็นสัญญารักในที่เกาหลีเลยไหมครับ
ถ้าไปมันเป็นพิธีการของเขาเขาต้องทำแหละนะต้องมีกันบ้างต้องมีกันบ้างฮะ
กี่ชั้นดี
ประมาณ 12ชั้นเลยฮะ
เออเป็นอะไรที่น่าคิดมากใช่เลยค่ะเดี๋ยวเตรียมไปเยอะๆหน่อย
ฮะ
ตอนนี้แบบว่าได้มีการเตรียมซื้อของอะไรอย่างเงี้ยไปเพื่อสวีทความหวานที่เกาหลีหรือยังครับเห็นบอกว่าเตรียมทริปนี้นานเหมือนกัน
มีอะ
คือตอนนี้ฝนเตรียมแต่เสื้อผ้าไปเกาหลีค่ะเพราะว่าแบบว่าก็ไปซื้อหาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าของขวัญปีใหม่ก็ต้องมีแหละเนาะเพราะว่าเทศกาลแบบอะไรเงี้ยเราก็จะให้กันแต่อาจจะเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ
ฮะ ครับ มีครับ เพราะเคยบอกไว้ครับบอกว่าของขวัญแต่ในแต่ละเทศกาลไม่จำเป็นต้องแพงนะแค่แบบอยากรู้ว่าเราว่าอยากซื้อให้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วปีหน้าจะได้เห็นแบบว่าถ่ายเซ็กซี่คู่กันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ควงคู่กันถ่ายแบบ
ปีหน้าครับ ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีแต่ว่าอาจจะคงไม่ได้แบบว่าเป็นไม่ได้เซ็กซี่มาก
ไม่เซ็กซี่มากค่ะ
เห็นแวบๆว่ามีคนติดต่อเข้ามาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีค่ะ
มีครับมีครับมีครับมีแต่ว่ายัง
จะเป็นแนวแบบ
เป็นแนวไหนครับ
ก็คงเป็น
เดี๋ยวให้ผู้จัดการเขาตัดสินใจก่อนดีกว่าค่ะว่าตกลงว่าจะทำอันไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ คือของผมก็ถ้า คือของผมถอดเสื้อได้อยู่แล้วแต่ของเขาคือก็อาจจะแบบปิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ต้องหวือหวาอะไรเงี้ยเพื่อเรียกกระแสแบบว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่
ก็คงต้องมีนิดหน่อยนะครับมัน summer ทั้งทีเนอะแล้วก็แบบ ต้องกลับไปฟิตอีกแล้ว
จริงๆเข้ามาเยอะไหม
ก็จริงๆแล้วมันก็ ไม่เยอะมากค่ะก็คือถ้าถ่ายแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็คือเอาแค่เป็นแบบสวยแฟชั่นศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็พอดูไม่โป๊แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ
ครับอืม
คาดว่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
อาจจะเป็น
ยังไม่ทราบนับปีหน้าแหละแต่ว่ายัง
กุมภามีนาอะไรประมาณนี้มั้งครับ
เราคุยคอนเซ็ปต์ให้ลงตัว
ใช่ครับใช่ครับอืมครับ
ผู้ใหญ่โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องรอให้ผู้ใหญ่โอเคด้วยเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าผู้ใหญ่เขาเลือกอะไรให้เนี่ยแสดงว่านั่นคือดีที่สุดละ
ฮะครับ
อย่างของคนเองมี limit มากหน่อย มี limit มากน้อยหน่อย
อะไรนะคะ
เซ็กซี่อ่ะความเซ็กซี่
ของพี่อาร์ตเขาก็มี limit ในของเขา
ของผมก็ถ้าเป็นกางเกงในก็คงไม่เอาครับถ้าเป็นกางเกงเซิร์ฟก็โอเคครับกางเกงเซิร์ฟถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ของน้องเขาก็อาจจะเป็น
ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยว
อืม
ต้องคุยกันอีกทีค่ะ
ต้องคุยกับผู้จัดการกองอีกที
แล้วทางพ่อแม่เราล่ะครับแบบว่ามีแบบไฟเขียวให้ถ่ายคู่กันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อแต่ คือพ่อแม่นี่ถ้าเรื่องงานได้หมดทุกอย่างนะครับโชคดีอย่างพ่อแม่เขาแบบจะทำอะไรก็ทำคือเรามีเขา เขาเชื่อใจคนที่สกรีนให้เราอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก็เร่งฟิตหุ่นกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ ของผมนี่แหละหนักเลย
เร่งไหมไม่เร่งค่ะ
ไม่เร่งเลยครับ
ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่เราก็ตามใจเราแล้วแต่เราสองคนเลยว่าจะยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
เขาถามบ้างไหมว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครอบครัวเราไม่ค่อยเพราะครอบครัวเราจะเหมือนเราอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
เผื่อเขาอยากอุ้มหลานเร็วๆไง
ไออยากอุ้มหลานนะบอกอยากพ่อแม่มีแล้วครับแต่บอกว่าให้พี่ชายแต่งงานไปก่อนแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ
ตอนนี้รักของเรามาแบบได้กี่ปีแล้วครับ
ห้าแล้วฮะ
แล้วติดอะไรอยู่ที่ยังแบบไม่ยังไม่
ห้าครับ
บรรลุ
ฮะ
วิวาห์ยังติดอยู่เรื่องอะไรอะคะ
ติดอะไรครับติดเวลามั้งครับติดยังไม่พร้อมด้วยอะไรด้วยครับจริงๆมันเรื่องแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชีวิตคนนะครับแล้วก็คือ
ยังไม่พร้อมด้วยค่ะ ใหญ่
จริงๆเหมือน คบไปแล้วก็10 ปีแต่งก็ยังไม่สายนะผมว่านะแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆแบบปรับความเข้าใจกันค่อยๆดูสิ่งไหนที่ยังไม่ดีสิ่งไหนที่ยังไม่ชอบก็ค่อยๆปรับไม่ใช่แบบว่าคบกันปีนึงแต่งแล้วอีกปีนึงเริ่มมันก็ไม่ดีนะ
ใช
แสดงว่าจะไม่เห็
เราจะ
่
นการแบบแต่งตามกระแสแน่
อ๋อไม
ไม่ค่ะไม่
่ ครับต้องมันต้องเป็นมาจากเราสองคนว่าเราสองคนอยากแต่งแล้วคือไม่ได้บอกว่าทุกคนใครแต่งแต่งเฮ้ยอยากแต่งตามไม่ใช่
แล้วพี่อาร์ตอยากแต่งหรือยังครับ
อะไรนะฮะ
แล้วพี่อาร์ตอยากแต่งหรือยัง
คือถ้าเอาจริงๆยังครับ
อยาก
ยังครับ
พี่น้ำฝนอะไรอยากแต่ง
ยังเหมือนกันค่ะ คือคนถามเยอะมาก เยอะมากจนแบบว่ามีพักหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราต้องแต่งแล้วหรออะไรเงี้ย ก็แบบคิดนิดนึง แต่ว่าพอถามตัวเองกันจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ใช่ ยังไม่พร้อมที่จะไปสู่ขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ตรงนี้ก็มีความสุขแล้วอ่ะ
วางแผนไหมครับว่าเราจะแต่งประมาณอายุเท่าไหร่ดีถึงจะเหมาะสมกับคู่เรา
ของผม
ของฝนอ๋อพี่อาร์ต
ก็น่าจะประมาณอีกสัก3-4 ปีมั้งครับแต่ว่าก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับไม่ได้แบบว่าต้อง3-4 ปีเป๊ะหรืออาจจะแบบนานกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ค่ะ
ครับ
ของฝนก็คือกะว่าให้เรา30ซะก่อน ตอนนั้นมันคงแบบคิดแน่นอนแล้วแหละทุกอย่างมันคงโอเคแล้วกับการที่เราโตพอแล้วด้วยแล้วเราก็ศึกษากันมานานพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็คงช่วงเราๆนั้นนะคะ
ครับ
มีอะไรที่แบบอยากให้คุณอาร์ตปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีอะไรที่อยากให้พี่อาร์ตปรับเปลี่ยนไหมสำหรับฝนใช่ไหมคะก็ไม่มีอะไรแค่ซ่าให้น้อยลงแค่นั้นก็พอ ค่ะ
แล้วพี่อาร์ตอาจจะบอกว่าจะซ่าให้น้อยลงค่ะ
อะไรนะฮะ
จะซ่าน้อยลงแล้วค่ะ
คนไหนจะซ่าให้น้อยลง
จริงๆไม่ได้ซ่าเลยครับ คนมันบ้าเองนะ
โอเคเนาะ
โอเคครับ